สวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วครับกับตามห้อยอีสาน Channel นะครับในช่วงนี้นะครับก็จะ พาไปเบิ่งนะครับวิธีการเลี้ยงแหนแดงนะครับในวงบ่อนะครับในบ่อปูนนะครับเนาะเลี้ยงง่ายโตเร็วครับผมครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเลือกทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดวิดีโอถัดๆไปนะครับเนาะครับเป็นแหนแดงที่ผมได้เลี้ยงในวงบ่อครับเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับผมเนาะครับสำหรับแหนแดงนะครับก็มีประโยชน์มากมายนะครับเป็นพืชที่ มีประโยชน์หลากหลายนะครับบางคนนะครับเอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นอาหารสัตว์นะครับให้อาหารเป็นอาหารปลาก็ได้นะครับเนาะ แหนแดงนะครับเป็นพืชที่เขาเรียกว่าเป็นพืชที่ตรึงไนโตรเจนได้ดีครับเหมือนกับพืชตระกูลถั่ว นะครับเหมาะสำหรับการเอาไปเฮ็ดปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ใส่ ต้นไม้ต้นไหลเฮานะครับงามดีเลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงตัวนี้ผมเอาไว้ประมาณ เดือนหนึงนะครับเนาะเอามาหน่อยๆเอามากำเดียวแค่นี้ครับเดือนหนึงนะครับเต็มวงบ่อนะครับซึ่ง ด้านนี้นี่ครับเห็นบ่มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเขาก็เอาไป บางคนก็เอาไปปุ๊บนะเขาไปตากแดดซะก่อนเนาะจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ย หรือบางคนนะครับเอาไปเป็นปุ๋ยพืชสดเลยก็ได้นะครับนี่ หลายคนก็เอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับว่าสิเป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเป็นอาหารปลาอาหารหอยนะครับได้หมดนะครับนี่มีประโยชน์หลายนะครับ เฮ็ดปุ๋ยก็ดีนะครับปุ๋ยพืชสดก็ได้นะครับนี่ เลี้ยงง่ายโตเร็วครับผม กะบ่มีหยังหลายครับผมสำหรับ เฮากะเอาแค่อัน ขี้งัวนะครับเนาะปุ๋ยคอกเฮานี่ครับผมเอามาลง นะครับเอามาลงเป็นเกินว่าเอามาเลี้ยงมันเนี่ยครับเป็นปุ๋ยมันเนี่ยครับ เป็นอาหารของแหนเนี่ยครับ ขี้งัวขี้ควาย นะครับนี่ เห็นบ่ ได้หลายครับนี่ เท่าออกมาพี่ครับได้ ผมเมื่อกี้ผมเท่า ออกจากบ่อเนี่ยครับสองบ่อข้างหน้าเนี่ยครับ เนี่ยตะกี้กันหนากันครับผม เท่าออกแล้วก็เหลือไว้ให้มันแผ่นะครับเนาะได้เกือบเต็มกะละมัง นะครับนี่ สิเอาไป ใส่ต้นต่อสามเหลี่ยมครับผมนี่ เป็นปุ๋ยพืชสดได้นะครับเนาะเอาไปใส่มันใส่อ้อยก็ได้นะครับนี่ แต่ของผมมันบ่หลายเนาะ ใส่ผักก็ได้นะครับปลูกผัก ใส่บักพริกบักเขือได้หมดนะครับนี่